ครับวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2568 นะครับผม ขณะนี้เวลา 2 ทุ่ม 24 นะครับ หรือว่า 20:24 นาทีนะครับผม ครับผม ผมก็ยังมีอาการ ระบมและก็อักเสบอยู่นะครับ มีอาการปวดนะครับที่ สะโพกนะครับ หรือว่าที่ผมไม่แน่ใจว่าที่สะโพกหรือหลังนะครับ แต่ว่ามัน มีอาการก็คือโดยรวมคือมีอาการเจ็บก้นนะครับ เวลานั่งนะครับ เก็บบริเวณสะโพกและก้นนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้ทำงานนะครับก็เลยไม่ได้ทำงานมาตั้งแต่ วันศุกร์นะครับทำเท่าที่จำเป็น แล้วก็วันเสาร์เนี่ยผมก็ปล่อยนะครับ ผมก็ปล่อยเพราะว่าถ้าผมไปขืนนั่งนานๆเนี่ยเดี๋ยว อาการอักเสบมันหนักแล้วเดี๋ยวผมก็กลายเป็นว่า เราห่วงงานหรือว่าเรามานั่งทำงานวันเสาร์เนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าเราจะไม่ได้ทำงานอีกนานเลยนะครับ เพราะว่าเราบาดเจ็บนะครับ ครับผมก็ สำหรับวันเสาร์ผมก็ปล่อยกิริยาบถก็คือไม่ได้นั่งไม่ก็คือไม่มานั่งทำงานนะครับ ตอนนี้ก็คือปล่อย ก็รักษาตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าหายอักเสบหรือว่าร่างกายหายระบมเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปทำงานเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนนี้ก็กินยาคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็ยาแก้อักเสบนะครับ ก็ผมว่าดีขึ้นแล้วนะครับ ผมว่าดีขึ้นแล้วยามันมียาแก้อักเสบมันอาจจะลดบรรเทาการอักเสบนะครับ ซึ่ง คิดว่าถ้าผมไม่ใช้ ถ้าผมไม่นั่งหรือว่าไม่กดทับซ้ำเข้าไปอีกเนี่ยก็คือมันอาจจะหายเร็วขึ้นนะครับ ก็ผมก็ไม่อยากจะกลับไปเป็นเหมือนในอดีตนะครับที่ตอนที่ หลังอักเสบหรือว่า ร่างกายบาดเจ็บแล้วมานั่งทำงานมันทรมาน ครับ ก็เพื่อให้คลิปไม่ขาดตอนนะครับ เดี๋ยวอยู่ๆเนี่ยก็คือเดี๋ยวหายไปวันหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ก็คืออัปเดตไว้หน่อยครับ ก็คือว่าถ้าเป็นวันเสาร์ของ วันเสาร์ที่ 4 นะครับ 2568 นะครับ กลางวันและกลางคืนเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำงานนะครับ เพราะว่ามีอาการเจ็บป่วยบาดเจ็บนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวจะประเมินอีกทีนึงว่าจะไปเริ่มได้ตอนไหนนะครับ คือถ้าพรุ่งนี้เนี่ยก็คือยังเสี่ยงไป ผม ก็จะหยุดเหมือนเดิมครับ ก็คือ ผมก็เสี่ยงไม่ได้นะครับ ก็คือบางทีเรากะว่าเราจะฝืนทำงานสักคืนหรือสัก 8 ชั่วโมง หรือว่าสัก 12 ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันเดี๋ยวถ้าอักเสบขึ้นมาอย่างที่บอก ทีนี้มันจะเป็นอาทิตย์ครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับก็คือ ก็ผมก็พยายามไม่นึกถึงเรื่องงานนะครับ ว่าอะไรค้างอยู่บ้างผมค้างเยอะนะครับครับ ก็ ก่อนที่ร่างกายมันจะอักเสบมากกว่านี้นะครับ ก็คือผมก็พักรักษาตัวครับ